ไงได้ครับเทศน้ำครับผม น้ำได้ เรื่อยๆครับผม บ้านสวนคุณภัทร เอานิ้ว สองนิ้วโชว์หน่อย เปิดหน้าด้วยเปิดหน้าด้วย เปิดหน้าด้วย <laughs>
พ่อ
สิพาไปเบื้องน้ำครับผมสิพาไปเบื้องน้ำ โอ้ดีใจแล้วครับได้น้ำยังที่ก็ได้เบื้องไหนครับนี่ โอเคแล้วได้น้ำ เรื่อยๆครับนี่ขึ้นมาตลอดเลย พ่อตาน้ำ พ่อตาน้ำไงครับผม คน ครับเรื่อยๆเลย ดูดอยู่นี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วครับผมเนี่ย มึงครับ สังเกตสังเกตน้ำแล้วครับผม คนโอ้ย ล่มลื่นแล้วครับบัดนี้บ้านสวนคุณภัทร ชุ่มชื่นแล้ว ก่อไผ่ก็ได้น้ำแล้วครับก่อไผ่ พักขาก็ได้น้ำแล้วนี่ยังก็ได้น้ำหมดแล้วครับ ย่างซักก็ได้น้ำหมดแล้ว นี่ครับซักกำลังไง
จะไปกับพ่อ ไอ้ว้าวตรงนี้น้ำเต็มเลย ได้เรือ
อืม ตอนนี้น้ำเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
อืม เล่นน้ำที่เย็นไหมน้ำเย็นไหม จับดูสิน้ำจับน้ำดูสิ
น้ำเลยเหรอ
เย็นไหมลูก
โอ้ยเย็นค่ะ
เย็นสดชื่นไหมคะ สสดชื่นไหม
อ่ะ สดชื่นค่ะ
เออ มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ดูสินี่นี่นี่เนี่ยฝั่งนี้นี่ ตรงมันไหลเยอะๆเนี่ย เป็นยังไง
มากเลย เยอะ มันมาไม่หยุดเลย